ตอนนี้มีหลายคนสงสัยและก็สับสน กรณีที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้บรรจุ วาระ เรื่องการส่งตัว นายชัยยามพวาน มั่นเพียรจิต หรือสสปูอัด สสกรุงเทพมหานครพรรคไทยก้าวหน้า ตาม หมายจับของสถานีตำรวจภูธร เชียงใหม่ ซึ่ง หลังจากที่สสปูอัด ได้เดินทางไปมอบตัวแล้ว มีข้อถกเถียงว่า สามารถที่จะโหวต ส่งตัวอีกหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ออกมาให้ข่าวว่า แม้ว่าสสปูอัดจะมอบตัวแล้ว แต่ว่าสภาก็ยังโหวต เพื่อที่จะ ส่งตัวสสปูอัดไปดำเนินคดี แต่ว่าหลังจากนั้น ทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ก็ออกมายืนยันว่า ได้ถอน วาระ การส่งตัวสสปูอัดไปดำเนินคดีที่ สถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่แล้วไม่ต้องโหวตอีกต่อไป ซึ่งการที่สสปูอัดได้ชิงมอบตัว กับตำรวจเชียงใหม่ก่อน ก็น่าที่จะ เป็นผลดีกับตัวเอง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ก่อให้เกิด ผลดีต่อสสปูอัดเอง ดังนี้ครับ คือหนึ่งไม่ต้องถูก ถลกหนังหรือขึงพืช ในที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎร เพราะแน่นอนที่สุดละจะต้องมีการอภิปรายก่อนจะลงมติ จะมีสสแสดงความเห็น กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งอาจจะกระทบ ต่อ ภาพลักษณ์และก็ชีวิตของ ของสสปูอัด ซึ่งอาจจะมีการพูดถึงพฤติกรรมที่ผ่านมาด้วยสสปูอัดก็จะได้รับความเสียหาย สอง เป็นการรักษาเกียรติของตำแหน่งสส เพราะว่าพวกที่เป็นสส อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้นทุนทางสังคมต่ำ ถ้าหากว่าสสปูอัด ดื้อแพ่งไม่ยอมไปมอบตัวก็จะถูก ครหาจากประชาชนได้ แต่ว่าเมื่อ ชิงไปมอบตัวเสียก่อน ก็จะแสดงให้เห็นว่าสสก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหนือประชาชนทั่วไป สาม เป็นการรักษาภาพลักษณ์หรือภาพพจน์ของสภาผู้แทนราษฎร ไม่ให้ตกต่ำ เพราะโดยทั่วไป สภาผู้แทนราษฎรไม่เคยที่จะโหวต ส่งตัวสสไปดำเนินคดีเลย เว้นแต่สสคนนั้นจะขออนุญาตต่อสภาและก็เต็มใจสมัครใจ ไป สู้คดีอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ากรณีสสปูอัดดูแนวโน้มเหมือนจะ ถูกส่งตัวไป ซึ่งก็จะทำให้เสียประวัติของ สภาผู้แทนราษฎร สี่ เป็นการฉีกหน้าพรรคการเมืองบางพรรค ที่ออกมาแถลงล่วงหน้า ว่าจะโหวตส่งสสปูอัดไปดำเนินคดีอย่างแน่นอน โดยยังไม่ได้ฟังเหตุผลหรือว่าพิจารณา เนื้อหาสาระ ของทุกฝ่าย แต่ว่าตั้งธงไว้ก่อนแล้ว ว่าจะส่งสสปูอัดไป อันนี้เขาเรียกว่า โหนกระแสทำตามกระแส ของสังคมเพื่อหวังคะแนนเสียงครับ เพราะฉะนั้นสสปูอัด จะกระทำผิดหรือไม่เนี่ย ก็ไม่มีใครทราบได้ครับ เพราะทั้งหมดมันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม และสสปูอัดก็จะต้องไปสู้ในกระบวนการยุติธรรมต่อไป ส่วนที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการ จริยธรรม ก็ต้องทำ ก็ว่าไปตามขั้นตอนของกระบวนการของสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่ากว่าเรื่องนี้จะจบ ไม่รู้ว่าสสปูอัดจะหมดวาระไปเสียก่อนหรือไม่ อันนี้ก็สรุปได้เลยว่าสสปูอัดชิง มอบตัว เป็นการชิงดับไฟ ที่จะไหม้ตัวเองเสียก่อนครับ